วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันเนาะคำคล้องจองมาดูดีกว่าว่าคำคล้องจองคืออะไรนักเรียนเคยเรียนไปหรือยังคำคล้องจองเนี่ยตอน
เคยเรียนไป
ป.3 เคยเรียนไหม
ค่ะ เคยเรียนไปแล้ว
เคยค่ะ
เคยอยู่นะใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเราทบทวนนิดนึงนะทบทวนนิดนึงว่าคำคล้องจองคืออะไรคำคล้องจองก็คือคำที่มันมีสระเสียงเดียวกัน สระเสียงเดียวกันอย่างเช่นสระอาก็สระอาเหมือนกันสระอีก็สระอีเหมือนกันสระอูก็สระอูเหมือนกันสระมันจะเหมือนกันแต่ว่าพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นมันต่างกันเนาะพยัญชนะต้นต่างกัน แล้วก็เสียงวรรณยุกต์อาจจะต่างกันก็ได้เสียงวรรณยุกต์อาจจะต่างกันก็ได้อย่างเช่นนี่ไงสระเดียวกันไหมลองดูคำที่ Kru Por ให้ คำแรกคือคำว่าอะไร คำนี้อ่านว่าอะไร
ค่ะ
ขาคำนี้ล่ะ
กา
กาคำนี้ ที่สามอ่านว่าอะไร คำที่สามอ่านว่าอะไร จ้าใช่ไหมคำว่าจ้าสามจ้า แล้วก็ผ่าแล้วก็ปลา ทั้งหมด5คำนี้ที่ Kru Por ยกตัวอย่างมาเนี่ยเขาใช้สระอะไร เขาใช้สระอาเขาใช้สระอานี่ไง
สระ อา
เขาบอกว่าคำที่มีเสียงสระเดียวกันสระเสียงเดียวกันทั้งหมดนี้เป็นเสียงสระอาเหมือนกันหมดเลยมันก็เลยคล้องจองกัน ใช่ไหมสระอาหมดเลย แต่ว่าพยัญชนะต้นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันต่างกันได้อย่างอันนี้เป็นขอไข่อันนี้เป็นกอไก่อันนี้เป็นจอจานได้นะเพราะว่ามันเอายึดที่เสียงสระเดียวกันแล้ววรรณยุกต์ก็เหมือนกันวรรณยุกต์ก็เหมือนกัน เสียงวรรณยุกต์ขา คาขาข้าค้าขามันเป็นเสียงจัตวาใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ใส่รูปวรรณยุกต์ แต่ถ้าคำว่ากา กาเป็นวรรณอาเป็นเสียงสามัญแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่คำว่าจ้า จาจ่าจ้า จ้าเป็น เสียงโทแล้วก็ใส่ไม้โท เสียงวรรณยุกต์มันจะต่างกันก็ได้ หลักๆก็คือวันอาสระ หลักๆก็คือสระมันต้องเป็นสระเดียวกันเท่านั้นสระเดียวกันเนาะ อ่ะถ้าอย่าง Kru Por ยกตัวอย่างคำว่าเสือ นักเรียนคิดว่ามีคำไหนบ้างที่มันคล้องจองกับคำว่าเสือ ไหนช่วยกันคิดคำซิว่าคำไหนบ้างคล้องจองกับคำว่าเสือ
เผื่อ
เผื่อใช่ไหมเผื่อโอเคเผื่อ มีคำว่าอะไรอีกคล้องจองกับคำว่าเผื่อ ลองเล่นคำคล้องจองกันสิ คำว่าอะไรอีก
เมื่อ
Kru Por บอกว่าหลักๆมันต้องอะไรเหมือนกันหลักๆสระ เดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
พยัญชนะต้นต่างกันได้เสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้อ่ะเมื่อกี้อาพิมพ์บอกว่าเมื่อใช่ไหม ไหนมีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรคล้องกับคำว่าเมื่อได้อีก
เสื่อเหรอคะ
เสื่อก็ได้เสื่อ เสื่อที่ใช้ปูนั่งใช่ไหม เสื่อเสื้อก็ได้ นี่ไงเสื่อเสื้อ เสื้อที่เราสวมใส่อยู่เสื้อใช้ไม้โทเป็นเสียงโท ก็ได้เสียงวรรณยุกต์มันต่างกันได้ขอแค่มันเป็นสระเดียวกันอันนี้เป็นสระเอือใช่ไหมสระเอือสระเดียวกันโอเค ถ้า Kru Por ยกตัวอย่างคำว่า หมี ยกตัวอย่างคำว่าหมีมีคำว่าอะไรบ้างที่มันคล้องจองกับคำว่าหมี
หนี
หลักๆเลยมันต้องเป็นสระอะไร
หนี อี
ต้องเป็นสระอีไหนมีคำว่าอะไรบ้าง
หนี หนี
นี่ไงหมีหมีไปแล้ว
หนี หนี
อ๋อหนีใช่ไหมอ๋อหนีนอหนูเนาะหอนออีหนี หนีหลบหนีอะไรอีกนะ
สี สี สี
สีใช่ไหมสี
ไม่ยินผิดอ่ะ
มีคำว่าอะไรอีก
หมี
หวีหวีหวีผมใช่ไหมหวีที่ไว้หวีผม มีอะไรอีกมีอะไรอีก ไหนต้นน้ำมีอะไรอีก ที่คล้องจองกับคำว่าหวี
ปี
อะไรนะ
ปี
ปีวันเดือนปีใช่ไหมปี
วันเดือนปีเกิด
ปี
พี่ใช่ไหมพี่พี่น้องพี่ โอเคสระมันต้องเหมือนกันพยัญชนะต้นต่างกันได้ เสียงวรรณยุกต์ก็ต่างกันก็ได้แต่หลักๆเลยมันต้องสระเดียวกัน แล้วถ้า Kru Por ยกตัวอย่างคำว่าไก่ล่ะไก่ อะไรคล้องจองกับคำว่าไก่บ้าง
ไก่ไข่
ไข่
ไม่
คำว่าไก่กับคำว่าไข่เราใช้สระไอไม้มลายใช่ไหมแล้วถ้า Kru Por จะ คำต่อไป Kru Por จะเอาคำที่เป็นสระไอไม้ม้วนนักเรียนคิดว่าได้ไหม ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้
ได้เพราะว่ามันออกเสียงไอเหมือนกันไก่
ให้
ให้ให้มันออกเสียงเป็นไอหอไอหายไม่โทรให้มันเป็นเสียงไอเหมือนกันได้
ไว้
ใช้
ไว้ ใช้ใช่ไหมเมื่อกี้มีคนบอกว่าใช้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาอีกคำหนึ่งอะไรดี
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ได้เหมือนกันเลย
ใช่ไหม
โอเค อันนี้เป็นในกรณีที่มันไม่มีตัวสะกดเนาะในกรณีที่มันไม่มีตัวสะกดมันก็จะใช้สระเดียวกัน
ใช่ไหมไม่
ถ้าเป็นคำว่าปูล่ะคำว่าปู
ไม่
อะไรคล้องจองกับคำว่าปูบ้าง
หู
หู
งู
งูใช่ไหมงูใช่ไหม งู
ดู
ดู
เออ
อะไรอีกอะไรอีก
คู่
คู่ คู่ ได้คู่ไม้เอก ครูครูได้ไหมครู ครู
ใช่ <laughs> เขียนคำว่าปอไปด้วย
แต่ถ้าบอกว่า Kru Por ถ้าบอกว่า
ปอ
Kru Por มันก็จะคล้องแค่คำว่าครู แต่คำว่าปอมันจะไม่คล้องเนาะ
เพราะว่ามันมีสระอ
ใช่เพราะว่าเป็นคนละสระกันแล้วโอเคประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าในกรณีที่มันมีตัวสะกด ถ้ามันมีตัวสะกดเข้ามาตัวสะกดมันต้องเป็นมาตราตัวสะกดเดียวกันนะมาตราตัวสะกดเดียวกัน ถ้าเป็นแม่กล ก็ต้องแม่กลเหมือนกันแม่กลมก็ต้องแม่กลมเหมือนกันแม่กกก็ต้องแม่กกเหมือนกันนะถ้าในกรณีที่มันมีตัวสะกด มันจะต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยสระเสียงเดียวกันตัวสะกดเดียวกัน พยัญชนะต้นต่างกันได้แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ก็ต่างกันได้ อย่างเช่น ถ้า Kru Por จะยกตัวอย่างคำว่าหาง หางคำว่าหางนักเรียนคิดว่ามีคำอะไรบ้างที่มันคล้องจองกับคำว่าหาง
กลาง
ฟัง
คำว่าอะไรนะกลางใช่ไหมกลาง
ฟัง
ห้าง
ฟางฟาง
หา
ห้าง
ว่าง ว่าง
ลาง
รางราง ล้างได้ไหมล้างล้างมือล้างมือก็ได้ ได้เหมือนกัน
สร้าง
หลักๆเลยก็คือมันจะต้องใช้สระอาคำนี้ต้องใช้สระอาแล้วก็อยู่ในแม่กง ซึ่งคำที่เรายกมาสระอา สระอาสระอา แล้วก็แม่กงหมดเลยได้เนาะ โอเค ถ้า Kru Por ยกตัวอย่างคำว่า
หาง
แบบนึงอีกคำนึงคำใหม่คำว่าผม
ผม
คำว่าผม
ผม
มีคำว่าอะไรคล้องกับคำว่าผมมั่ง
ผมงม ผม
ห่มใช่ไหมห่มผ้าใช่ไหมห่มผ้า
งม
ห่มผ้า
งม
ฮะ
งม
งมใช่ไหม
ค่ะ
งม
อม
งมเข็มในมหาสมุทรใช่ไหมคำว่างมใช่ไหม
นม
อม
นม
อม
จม
อม
จม
อม
จม
จม
ล้มได้ไหมคำว่าล้ม
ได้
ได้ล้ม หลักๆเลยมันต้องใช้สระโอ ใช้สระโอแล้วสะกดด้วยแม่กลมแม่กลมก็คือมีมอม้าตัวเดียวเนาะแม่กลมมีมอม้าตัวเดียว
ผม
โอเค
ผม
แล้วถ้าเป็นคำว่าจานล่ะ คำว่าจาน
งาน
จาน
งาน
มีงานใช่ไหมงาน ไหนคำว่าจานเป็นแม่กลใช่ไหมแม่กลเนี่ยนอกจากตัวนอหนูแล้วเป็นตัวอะไรได้อีก
เอ่อ
ตัวอะไรได้อีก แม่กล
พอ นอนเนนค่ะ
มีนอนหนูนอนเนนก็ได้
นอนเนนค่ะ
รอเรือก็ได้ รอลิงก็ได้
เรือ ลอ
รอจุฬาก็ได้
จริง
หลายตัวเลยแม่กล หลายตัวเลยนะ มีคำว่างานมีคำว่าอะไรอีก
การ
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 การก็ได้หลายแบบเลยใช่ไหมการรอเรือการรอลิง การรอจุฬาก็มีใช่ไหม ได้หลายคำเลย
การงาน
นอกจากคำว่าการคำว่าอะไรได้อีก คล้องกับคำว่างาน
นาน
นาน
จานจาน
งาม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
จาน
งามไม่ได้งามไม่ได้เพราะว่างามเป็นแม่กลมแต่อันนี้ต้องเป็นแม่กลนะต้องเป็นแม่กลต้องเป็นแม่กลต้องดูดีๆนะ
จาน
จานนี่ไงจาน
อ้าว
จานเอาไปแล้ว ตาลได้ไหมตาลลูกตาลรู้จักลูกตาลไหมตาลลอลิง
สาร รู้จักค่ะ
คำว่าตา
สาร
คำว่าบ้านนะคำว่าบ้านบ้าน
หนูบอกว่าสาร
สาร
สารก็ได้สารสาร
สาร
คำใหม่เลยนะสารสารก็ได้หลายแบบใช่ไหมคำว่าสาร สออรสารได้หลายแบบเลย มันเป็นคำอะไรนะที่เราเรียนไปที่มันออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน แสดงว่ามันเป็นคำอะไรนะพ้องอะไรนะ
พ้องเสียง
ของ
พ้องเสียงแปลว่าเสียงเหมือนกันนั่นเองพ้องเสียงเสียงเหมือนกันโอเคประมาณนี้เนาะ อ่ะถ้าเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ Kru Por ยกตัวอย่างคำว่าฟ้าอ่ะคำว่าฟ้าคล้องกับคำว่าอะไรได้บ้าง คำว่าฟ้า
งา งา
อะอะไรนะ
งา
อ๋องา งาอ่ะฟ้ากับงา
ขา
ขา
ตา
Kru Por ให้ยกตัวอย่างคนละคำให้ยกคนละคำ ให้ช่วยกันยกคนละคำอ่ะ
โอเคหนูเอา
ไหนเหลือใครยังไม่ได้ยกเหลือใครยังไม่ได้ยก
ไปเอาไปแล้ว
ชีสค่ะ
ไหนชีดกับใครต้นน้ำหรือเปล่าอะอะไรคล้องกับคำว่าฟ้างาขา
นะ
อันนะใช่ไหมนะ
รา
อันไหนเหลือชีสใช่ไหมเหลือชีส
ชีสพิมพ์
อ๋อชีสพิมพ์มาเหรออ๋อราโอเค รา อ่ะถ้าอีกข้อหนึ่งคล้องกับคำว่าหนาวหนึ่งพยางค์คล้องกับคำว่าหนาวอ่ะคนละหนึ่งตัวอย่าง หนึ่งตัวอย่างหนาว เนี่ยหลักๆเลยต้องเป็นสระอาแล้วก็สะกดด้วยแม่เกิลใช่ไหมสระอาแล้วก็แม่เกิล
ค่ะ ชีสตอบแล้ว
ชิปตอบว่าอะไรนะชิปตอบว่าสาวอ่ะโอเคชิปตอบว่าสาว
เก้า
อ่ะเก้า แม่เกิลเนี่ยมันมีแค่วอแหวนใช่ไหมมีแค่วอแหวนเนาะมีแค่วอแหวน คำว่าอะไรอีก
เก้า
อ่ะต้นน้ำบอกว่าดาว
เก้า
หนูคิดไม่ออกเลย
ไหนลองดูซิสระอาวอแหวนมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรบ้าง
ว่าว
ข้าว
ว่าว
อ่ะพลาวใช่ไหม
ว้าว
ว่าวก็ได้เหมือนกัน อ่ะโอเค ว่าวก็ได้ว่าวก็ได้ คำว่าฝนล่ะอ่ะคล้องกับคำว่าฝนมาดูซิ
ต้น
อะไรนะก้นเหรอ
ไม่
ก้นเหรอ
ต้น
อ๋ออะไรนะ
ต้น ต้นค่ะไม่ใช่ต้น
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ ต่อเต่าเหรอ
ต้น
โอเค
ค่ะ
อ๋อต้น Kru Por ได้ยินคำว่าก้นเลย
ว่าต้นเอ๊ะนึกว่าต้น
ต้นโอเคต่อคำว่าก้นก็ได้ไงต้นก้นก็ได้เหมือนกัน ชน ชนต้นน้ำบอกว่าชน
ชน ชนละทาน
มีคำว่าอะไรอีก
เออเอม คน
คน
อ้าว
อีกสักคำหนึ่งสิอีกสักคำหนึ่ง
แป๊บนึง นะฮะ
คำว่าอะไรคำว่าอะไร ต้นน้ำบอกว่าจนคนจนเลยใช่ไหม โอเค
ซน
ซนซนซุกซน ห้องนี้ใครซนมั่ง ใครเป็นเด็กซน แต่เขาบอกว่าเด็กซนเป็นเด็กฉลาดนะ จริงไหม
ฉันเป็นเด็ก
เด็กซนเป็นเด็กฉลาด
ฉันเป็นเด็กซนเลยค่ะ
สรุปนิวเป็นเด็กซนเลยใช่ไหม โอเค ถ้าเป็นคำคล้องจองเมื่อกี้หนึ่งพยางค์ไปแล้วถ้าสองพยางค์บ้างสองพยางค์ Kru Por ให้คำว่าท้องนามา ท้องนาคำต่อไปมันต้องคล้องจองกับคำว่านา คำสองพยางค์มันจะต้องคำแรกมันต้องคล้องจองกับคำว่านาก็คือใช้สระอาแต่ว่าจะเป็นพยัญชนะตัวอะไรก็ได้ ไหนใครคิดได้
งาช้าง
นิวคิดได้ใช่ไหมว่างาช้างโอเคงาช้าง ถ้าได้คำว่างาช้างแล้วคำต่อไปมันต้องคล้องจองกับคำว่าช้างใช่ไหม ต้องคล้องจองกับคำว่าช้าง
ล้างจาน
ช้างช้างสะกดด้วยสระอา ใช้สระอาแล้วก็สะกดด้วยงองูคำต่อไปต้องสะกด
นั่น
ใช้สระอาแล้วสะกดด้วยงองู
ล้างจาน
อะไรนะ
ล้างจานล้างจาน
ล้างจานใช่ไหมได้ล้างจาน งาช้างล้างจาน
งานการ
ถ้าต่ออีกก็จะเป็นงานการได้ใช่ไหมงานการ
อืม งานการตอนนี้บ้านหนูฝนตกค่ะสัญญาณเลยไม่ค่อยดี
ยังฟังได้อยู่ใช่ไหมยังฟังได้อยู่ใช่ไหม
ฟังได้อยู่ค่ะแต่มันติดติดขัดขัดๆอะค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ Kru Por ยกคำมาเป็นคำว่าป่าไม้ อ้าวแป๊บหนึ่ง
อ่า
เอาทำไมมันหายไป อ่ะ Kru Por ยกเป็นคำว่าอะไรเนี่ย ป่าไม้มา ป่าไม้ไร่สวนนะป่าไม้ไร่สวน อ่ะถ้าเป็นคำว่าน้ำส้มล่ะน้ำส้ม ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างดูซิน้ำส้ม คำต่อไปมันจะต้องคล้องจองกับคำว่าส้มก็คือใช้สระโอะแล้วก็สะกดด้วยมอม้า อะไรนะ
น้ำส้มงมเข็มน้ำส้มงมเข็ม
งมเข็มใช่ไหมอ่ะงมเข็ม
น้ำตอบว่าอะไร
ตอนนั้นตอบว่าอะไร
ล้มเหลว
อ่ะถ้าเป็นอีกข้อนึงก็ล้มเหลวก็ได้เหมือนกันล้มเหลว ได้
อุ้ย
อ่ะแล้วถ้าเป็น
งม น้ำส้ม ล้มเหลว
ไหนลองต่ออีกสักสองข้อสิต่ออีกสักสองข้อได้ไหม
เหลวไหล
อ่ะเหลวไหลอ่ะเหลวไหล
น้ำส้มงมเข็ม
แล้วงมเข็มล่ะต่อคำว่างมเข็มได้ไหม
ล้มเหลวเหลว
เก็บหญ้า
ต่อคำว่างมเข็มได้ไหม อะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
มองเหอ
งมเข็ม ต้องเป็น
เข็ม
สระเอะแล้วก็สะกดด้วยแม่กลม สระเอะแล้วก็สะกดด้วยแม่กลม
ที่ตอบว่าเข็มหมุดค่ะ
อ่ะเข็มหมุดอ่ะโอเคเข็มหมุด
เข็มหมุดอ๋อ
โอเค
ที่เอาไว้ปักกระทงน่ะเหรอ
อ่ะโอเคประมาณนี้ได้อยู่เนาะอ่ะ
หรือเปล่า
ทีนี้ถ้า อีกสองคำสองพยางค์อีกนิดนึงแล้วกันสองพยางค์อีกนิดนึง อ่ะ Kru Por ยกตัวอย่างคำว่าน้ำส้ม ต้มจืด พืชผักนะ Kru Por ยกตัวอย่าง ต้มจืดพืชผัก ก็คือ ส้มกับต้ม จืดกับพืช
เหลือเวลา 8 นาที
จืดกับพืช
เหลือเวลา
ชอช้างก็เป็นแม่กดใช่ไหมชอช้างก็เป็นแม่กดแล้วถ้าเป็นคำว่าผีเสื้อล่ะ ผีเสื้อ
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 เผื่อแผ่
เผื่อแผ่ได้
ผีเสื้อ
เผื่อแผ่ แล้วอะไรคล้องกับคำว่าเผื่อแผ่บ้าง
เผื่อแผ่ เออ
เผื่อแผ่
แผ่เผย
แผ่เผื่อไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเอาคำอื่นมั่ง คำว่าอะไรอีกดี เผื่อแผ่
ผีเสื้อเผื่อ
ใครคิดได้ใครคิดได้ ต้นน้ำพิมพ์หรือเปล่า
ตอนนี้
แม่น้ำต้นน้ำบอกว่าแม่น้ำได้ได้แม่น้ำโอเค แม่น้ำโอเคอันนี้เป็นสองพยางค์เนาะคำคล้องจองสามพยางค์ถ้าเป็นสามพยางค์มั้งล่ะ ถ้าเป็นสามพยางค์มั้งอ่ะ อันนี้ครูปอยกตัวอย่างคำว่า
คิดไม่ออกแล้วครับ
นกตัวน้อย แล้วก็ คอยอาหาร เห็นไหม อันนี้สามพยางค์
นกตัว
นก
คอยอาหาร
ตัว น้อย คอยอาหารคำว่าน้อยคำว่าน้อยคล้องจองกับว่าคำว่าคอย เพราะว่าคำว่าน้อยใช้สระอแล้วก็สะกดด้วยแม่เกยยอยักษ์ คล้องจองกับคำว่าคอยสะกดด้วยแม่เกยยอยักษ์เหมือนกันอันนี้ Kru Por ยกตัวอย่างให้เลย ถ้าเป็นคำว่า ต้มยำกุ้งล่ะไหนนักเรียนลง ได้ไหมอีกข้อนึงได้ไหมต้มยำกุ้งแล้วอะไรดี ต้มยำกุ้ง คำต่อมาต้องคล้องจองกับคำว่ากุ้ง
กุ้งริมน้
คำว่าอะไรดี ต้มยำกุ้ง ได้ไหมได้ไหมต้มยำกุ้ง ต้องเป็นสระอุ แล้วก็แม่กง
ำกุ้งแม่น้ำ
ต้นอาชีพบอกว่ากุ้งแม่น้ำใช่ไหมกุ้งแม่น้ำแล้วถ้าเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่คำว่ากุ้งล่ะได้ไหม ที่คำไม่ซ้ำกันได้ไหม
ไม่ได้ละค่ะ
อีกข้อหนึ่งได้ไหมอีกข้อหนึ่งเอาที่มันไม่ซ้ำกันได้ไหมเดี๋ยวลองคิดสิ ได้ไหมได้ไหม ต้มยำกุ้งกุ้งแม่น้ำ อันนี้ Kru Por ยกให้ Kru Por ยกให้ ต้มยำกุ้งแล้วก็ ลุงกินน้ำนักเรียนรู้จักลุงกินน้ำไหม
รู้จักค่ะ
ค่ะ
บัวเรนโบว์
ไม่ออก
มันจะมาตอนไหนลุงกินน้ำเนี่ย
ฝนตกค่ะ
ตอนฝนตกแดดออก
หลังจากฝนหยุดตกใช่ไหม
ตอน ฝนตกแดด ออก
โอเค
หลังฝนค่ะ
อันนี้เป็นในกรณีที่เป็นสามพยางค์เนาะสามพยางค์ นักเรียนพอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมการ คำคล้องจองเนี่ยพอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมมันจะต้องใช้สระเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นมาตราเดียวกันแม่เดียวกัน พยัญชนะต้นต่างกันได้เสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาใช้ต่างกันได้เสียงต่างกันได้แต่หลักๆเลยก็คือสระต้องสระเดียวกันแล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันเนาะ ทีนี้ Kru Por มีแบบฝึกหัดมาให้ทำนิดนึง แบบฝึกหัดการบ้านนิดนึงการบ้านหน้านี้ ให้นักเรียนลองแต่งคำคล้องจองจากคำที่ Kru Por กำหนดให้แต่งเพิ่มอีก2คำในแต่ละข้อเนาะในแต่ละข้อแต่งเพิ่มอีก2คำข้อที่1 Kru Por ให้คำว่าส้มโอมา แล้วนักเรียนก็ลองแต่งต่อซิว่าอะไรคล้องจองกับคำว่าส้มโอ มันเป็นคำแรกต้องเป็นสระโอ แล้วคำต่อมาแล้วก็มันคล้องจองกัน
พูดเลยไม่ ออกแล้วค่ะ
อะไรนะ
ให้พูดอะไรไม่เคยคิดออกแล้วค่ะเนี่ย
หนูก็คิดออกค่ะ
หรอ นักเรียนเขียนมาได้ไหมเขียนมา
จดเลยใช่ไหมคะ
ได้จดเลย3ข้อเท่านั้นวันนี้3ข้อเท่านั้น ให้เป็นการทบทวนคำคล้องจองเนาะทบทวนคำคล้องจอง ข้อที่2 Kru Por ให้คำว่าถ้วยชาม ถ้วยชาม เพราะฉะนั้นคำต่อไปต้องใช้สระอา กับแม่กลมนะสระอากับแม่กลมให้มันคล้องจองกัน เนาะ แล้วข้อสุดท้ายเป็นคำว่าแบ่งปัน แบ่งปันใช้ สระอะแล้วก็นอหนูแม่กลแม่กลนะแม่กลมีหลายคำเลยนะแม่กลมีหลายคำก็ต้องคล้องจองกันนะประมาณนี้เนาะ ทบทวนนะเป็นการทบทวนคำคล้องจองนะคะ3ข้อเท่านั้น ถ้าเกิดใครทำเสร็จแล้วส่งถ่ายส่งมาในไลน์ส่งงานได้เลยนะคะ วันนี้3ข้อเท่านั้นทบทวนเป็น แต่งคำคล้องจอง3ข้อนะคะ
ค่ะ